พกใส่กระเป๋าสตางค์หรือกระเป๋าสะพายไปตลาดได้เลยนะครับ
วันนี้นะครับมีเทคนิคง่ายๆนะครับในการมัดถุงหูหิ้วนะครับให้เป็นกระเป๋าน้อยๆลักษณะนี้นะครับไว้พกไปตลาด
มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นถุงปกติเลยนะครับ หูหิ้วเสร็จแล้วก็จัดทรงให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับ ก็คือพับเข้ามาลักษณะนี้ รีดให้มันเรียบๆไปเลย ต่อไปนะครับ พับขึ้นไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ส่วนตัวผมจะพับกว้างประมาณสามนิ้วนี้นะฮะ สอง สามเอาพับขึ้นไปเลยครับ โอเคนะครับ มันจะมีด้านยาวอ่า เสร็จแล้วนะครับนำหูด้านหนึ่งพับลงมาครับนี่พับไปลักษณะนี้ แล้วก็เอาด้านที่พับลงมานะครับ พับไปหาด้านยาวฝั่งซ้ายนะครับหนึ่ง สองอ่าขยับให้เป็นสามนี่เลย เสร็จแล้วนะครับนำด้านยาวเข้ามา ลอดห่วง นะครับ ไว้ลักษณะนี้ ต่อไปนะครับ พับครึ่ง พับครึ่งเสร็จนำด้านยาววนลงมาด้านล่างครับ แล้วก็วนกลับไป เข้าห่วงอีกทีครับ แล้วก็ดึงกลับมาด้านหลังครับ ปึ๊บ ได้แล้ว